หลังจากที่เฮาลนขอบเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เฮาก็มาแบบนี้เด้อพี่น้องนี่ครับ ให้พี่น้องปิ้นนะพี่น้อง พลิกมาครับ พลิกออกมา แบบนี้ครับ นี่พลิกออกมาครับ นี่ ก็ได้เป็นถุงนะครับ เก็บของพี่น้อง ใส่กระสอบน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ ใส่กระสอบขนาดนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เฮาก็สอดนะครับ นี่สอดแขนเข้ามาพี่น้อง นี่สอดแขนเข้ามาครับ ตัวนี้ก็จม หลังจากที่เฮาปิ้นใส่เรียบร้อย เฮาก็จะได้ประมาณนี้ครับพี่น้อง ตัวนี้ก็จะเป็นถุงนะครับ นี่เป็นเอี้ยมนะครับ เขาเอิ้นเป็นคล้ายๆผ้ากันเปื้อนนะครับ เวลาเฮ็ดงานนะครับ หรือว่าเฮ็ดไปตีตะปูไปหยัง เฮาสามารถใส่ของนะครับ ตัวนี้ นี่ ตัวนี้ครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ประโยชน์ของถุงปุ๋ยนะครับ แบบนี้ก็ได้นะพี่น้อง ใส่ถุงน้อยกว่านี้ก็ได้ ใส่ถุงกับผมนี่ก็ได้ครับ ถุงน้ำตาลนี่ก็ได้ครับ นี่นะครับ หลังจากที่เฮาเฮ็ดแล้วพี่น้อง ก็สิสามารถใส่ของนี่ก็ได้ครับ เป็นเฮ็ดโครงหลังคาก็ได้พี่น้อง นี่ครับ ใส่ของนะครับ มีดกรีดยางก็ใส่ได้ครับ เพราะว่าถุงเขาใหญ่ครับ ค้อนตีตะปูแบบนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ บ่ต้องถือยาก ลองเฮ็ดแบบนี้นะครับ ไปแต่ใช้งานลองเบิ่งพี่น้อง อย่างง่ายๆครับ กับถุงปุ๋ยเก่าครับ เฮาตัดแล้วเฮาก็เฮ็ดแบบนี้ครับ เป็นที่เก็บของได้อย่างง่ายๆครับพี่น้อง พี่น้องชมแล้วนะครับ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ผมก็สินำสิ่งดีๆแบบนี้มาฝากพี่ฝากน้องประจำทุกๆมื้อครับ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ